สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะ ช่องของการวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซี พร้อมกับอีกศาสตร์หลายๆศาสตร์นะครับเอาความเป็นปัจจุบันนะครับไม่ได้เอา อดีต หรือว่าล้วงลึกนะครับล้วงลึกมันต้องมีคนมาจับเองนะครับอันนี้หมอจับให้ หมอก็จะดูตามวิธีของหมอนะครับ ต้องการอย่างไรชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนก็บอกกันได้นะครับ พร้อม ช่วยเหลือนำเสนออยู่แล้วครับ คนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันเสาร์ที่12 เมษายน เปียก <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มารับชมครับ ใบแรกบ่งบอกถึงมืดแปดด้าน มืดตึ๊บ นี่อยู่กับตัวเองมากเกินไปแล้วอยู่กับตัวเองมากเกินไปเยอะเกินไปแล้วนะครับ การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์ดี มีปัญหากับระบบความคิด นั่น10 ดาบเลย การเงินแย่แล้ว ไม่มีเงินเที่ยวสงกรานต์แล้วจะพูดแบบมักง่ายอ่ะ <laughs> ในช่วงสัปดาห์สงกรานต์อ่ะ ช่วงเทศกาลยังไงก็ต้องมีจ่ายอ่ะ จ่ายแบบไม่ได้คืนนะเยอะจ่ายจนมีหนี้เป็นสินด้วย ระวังนะจะมีหนี้สินมากมายและระวังอุบัติเหตุจากการโดยสารการเดินทาง รวมถึงอุบัติเหตุทุกรูปแบบด้วยนะครับ10 ดาบขึ้นนี่อันตรายนะครับถึงขั้นเลือดตกยางออกคือถึงขั้นเข้าห้องผ่าตัด ถึงขั้นถึงกับดมยาสลบเลยเชียวนะจะบอกให้ นะครับสาหัสร้อนแรงนะครับ8 ดาบบ่งบอกถึงมองไม่เห็นหนทางแล้วกูไปไม่ถูกแล้ว แม่งมองไปทางไหนก็ตันมองไหนก็ไม่มีใครอยากจะช่วย มองตรงไหนก็ไม่มีความสุขเอาซะเลยคิดไปเองเปล่าถามจริงคิดไปเองใช่ไหม <laughs> คิดไปคิดมาก8 ดาบ เขาเรียกว่าคนเก็บตัวแล้วก็เก็บความทุกข์เก็บความเศร้าเก็บโรคร้ายเก็บอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เอาไว้นะครับ มันก็เป็นน่าสงสารน่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับ บางทีมันคิดพุงไปเองอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็เงียบด้วยปากหนักไม่พูดด้วย แล้วใครก็จะรู้อ่ะ ไม่บอกให้ เขารู้จุดยืนจุดนั่งจุดนอนของคุณเป็นยังไงคุณมีทุกข์ คนมีทุกข์ก็ต้องอย่าหาทางที่จะมัน ให้มันคลายทุกข์ให้ทุกข์มันหายนะครับจะทำยังไงนะครับท่าน อย่าเพิ่งคิดว่าคนอื่น ช่วยท่านไม่ได้ ท่านอย่าคิดว่าจะไปรบกวนหรือจะไปทุกคนเขาเดือดร้อนด้วยนะครับงั้นท่านจะแก้อะไรไม่ได้เลย นะครับ แล้วก็มันไม่ดีต่อสุขภาพของท่านด้วยนะครับมาดูเรื่องการงานมี6ไม้เท้า ไพ่ใหญ่คือ The Star ใบเดียวนะครับ The Star บ่งบอกถึง การกินกันอยู่ที่เพียบพร้อมนะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพียงแต่ว่าภายในใจนะภายในใจมันร้อนรุ่มมันมีปัญหาหลากหลายมากมายทั้งเรื่องเงิน นะ ทั้งเรื่องงานที่ อ้อยอิงเชื่องช้าไม่ไปถึงไหนสักที เรื่องเงินเนี่ย5เหรียญ4เหรียญก็พยายามจะเก็บแล้ว5เหรียญมันก็มีเหตุจะต้องจ่าย นะครับ เรื่องงานกับเรื่องเงินนะครับไม่ค่อยโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องเงินนี้อันตรายมากนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ10ดาบ8ดาบเนี่ย เส้นโลหิตในสมองตีบ ทีเดียวนะเอามาพึกเลยนะจะบอกให้นะครับอยู่ไม่ถึง100 ปีนะเครียดกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเลิกเครียด10ดาบหมายถึงสุดโต่งก็ได้สุดโต่งทั้งการกระทำและความคิดสุดโต่งความเป็นตัวของตัวเองจนคนเข้าไม่ถึงหรือไม่อยากให้ใครเข้าถึงเนี่ยก็ใช่แต่ในที่นี้มันยังแปลว่าข้างตัวของท่านเนี่ยนี่คือตัวท่านนี่คือข้างตัวท่านเนี่ย มันเป็นปัญหาหนักหนักมากหนักและยิ่งใหญ่มากนะครับ ทุกอย่างแก้ปัญหาได้ด้วยการมีเงินเยอะๆก็ไม่เสมอไปหรอกครับ อ่ะเรื่องการเงินอ่ะมันอย่างเงี้ย5เหรียญ4เหรียญแล้วอ๋อลืมไปว่ามันมีแจ็คเหรียญด้วยนี่คือไพ่กู้ยืมและหนี้สิน หรือเรียกว่ามีวงเงินในการหมุนเงินนะครับเป็นหลักแสนถึง10 ล้านใช่นะจะบอกให้นะครับเนี่ยการเงินนะครับถ้าเป็นหนี้สินเพื่อการ หมุนเวียนในธุรกิจใน เรื่องอาชีพสมาชีพที่ท่านทำก็ถือว่า มีการเงินที่ดี มีความน่าเชื่อถือทางการเงินถ้ามีแจ็คเหรียญนะเกี่ยวกับระบบสถาบันการเงินทุกรูปแบบครับพึ่งพาได้ นะครับ ต่อมาเรื่องความรักนะครับความรัก ไม่ได้มีเลย ไม่ได้มีความรักอะไรที่มันโดดเด่นก็เลย ทำแต่งงาน คิดแต่เรื่องเศร้าๆคิดแต่เรื่องไม่ดี บางทีอาจจะเจอมาแล้วมันเข็ดไง เอื่อยเฉื่อยหกดาบแสดงความเอื่อยเฉื่อยรีบๆมีขั้นมีตอนจนตึงเกินไปจนเยอะเกินไปความรักก็ไม่โดดเด่นเรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกครับย่ำแย่หน่อยนะครับ จากทางสถิติอ่ะคนเกิดวันเสาร์อ่ะมักจะเป็นอย่างเงี้ยคนเกิดวันเสาร์อ่ะมันจะเจออะไรดีมันก็เจอแต่มันถ้าอยู่ๆมันจะซวยมันก็ซวยอะครับเรื่องมัน คนที่เกิดวันเสาร์มันคนดวงแข็งแต่มักจะเจออะไรหนักๆอยู่เรื่อยนะครับไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหรอกครับ มาเป็นนู่นเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไม่ค่อยเป็นอ่ะเป็นก็เป็นอะไรหนักๆไปเลยสาหัสไปเลยอย่างนั้นนะครับส่วนมากนะตามสถิติแล้วก็ไพ่เนี่ย10 ดาบ8 ดาบเนี่ยมันบ่งบอกได้ท่านจะมีอาการป่วย หรือประสบอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่มันใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทุกอย่างท่านไปตลอด อาจจะไม่ตลอดกาลแต่ช่วงเนี้ย10 ดาบเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเดทแต่ความแรงนะครับ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ระวังไว้ให้ดีนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันเสาร์ วันเสาร์ผู้รักอิสระ ผู้เป็นตัวของตัวเองสูง ระงับอารมณ์ไว้ด้วยนะครับระงับอารมณ์ไว้ด้วยเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เสี่ยงในสิ่งที่ไม่เคยทำไม่เคยรู้เรื่องด้วยใครชวนไปใครชวนทำไม่เอาไม่เสี่ยงสี่ดาบก็เป็นสุขภาพเรื่องหลังไอ้นี่ก็เรื่องหลังเต็มๆเนี่ยปักข้างหลังเนี่ยมันมีสุขภาพเรื่องหลังแน่ๆชัดเจนนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมคนที่เกิดวันเสาร์นะครับประจำเสาร์ที่12ครับ เมษายน 2560 ก็ณโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้ท่านนะครับมีความสุขกับการ พบปะ ญาติพี่น้องพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ ระวังการเดินทางระวังการโดยสาร ระวังการกินที่จนขาดสติระวังโดนลูกหลง มีเหตุจะซวยอ่ะเป็นไปได้นะ เล่นคนเดียวในห้องน้ำอ่ะเปิดฝักบัวหรือไม่ก็ตักในโอ่งอ่ะเล่นอยู่คนเดียวอ่ะปลอดภัยแน่นอนปลอดภัย <laughs> ไม่ต้องห่วง ถ้ายังซวยเป็นอะไรอยู่คือถ้าเป็นเล่นคนเดียวอยู่ก็อยู่ในโอ่งกะละมังหรืออยู่ในห้องน้ำแล้วยังจะมีเรื่องนู่นเรื่องนี้ ทำให้เกิดบาดเจ็บคือเรานั่นแหละตัวซวยแล้วล่ะไม่ต้องไปโทษสถานการณ์อะไร แต่เนี่ยสี่ดาวก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าไม่ควรเดินทางมันไม่ควรมันควรงดการเดินทาง เพื่อมัน อย่างไพ่ไอ้ไพ่นี่ก็ถือว่าไพ่เดินทางเหมือนกันนะไอ้แจ็คดาบเนี่ยแต่มันออกระห่ำระห่ำอ่ะมันคงไม่ได้ไปเพื่อธุระปะปังเลยไปเพื่อจะไปหาเรื่องไปเพื่อจะทำให้มันเกิดเรื่องไปด้วยความร้อนรุ่มในใจอ่ะแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรบอกไม่มีอะไรที่ บอกว่า ไม่ได้ตั้งใจไม่มีหรอกทุกอย่างมันตั้งใจนั่นแหละตั้งใจมากตั้งใจน้อยมีหมดแหละ ระวังเรื่องอารมณ์นะครับให้มากๆด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็คือภาพรวมเนี่ยอยู่ในความสงบ อยู่ในชีวิตเดิมๆสักระยะหนึ่ง ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ลำบากยากแค้น แร้นแค้นอะไรขนาดนั้นสามารถผ่านไปได้นะครับ รักตัวเองให้มากๆ ถ้าตัวเองยังไม่มีพอเหลือกินเหลือใช้ ก็ยังไม่จำเป็นต้องไปช่วยผู้อื่นเขา เพราะมันจะเกิดบาปเกิดกรรมกับตัวเอง ช่วยแล้วเราเป็นทุกข์ ไอ้คนเป็นทุกข์เห็นเราเป็นทุกข์มาช่วย มันก็เกิดทุกข์อีกนะเห็นไหม ทำตามความสมควรก็เรียกว่าพอเหมาะพอควรนะครับพอเหมาะพอควรทุกเรื่องใช้ได้หมด โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ชีวิตก็เหมือนกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ยินดีต้อนรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกัน แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ มีปัญหาต้องการความรู้ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้ในนี้นะครับ จาก ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ สอบถามมาด้วยอยากรู้จัก ทักทายกันมาหน่อย สวัสดีปีสงกรานต์อะไรก็ว่ากันไปได้ทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างมันจะพัน มันดูเหมือนเอ่ยเฉยอะแต่เวลาเรื่องมันจะมาแบบฉับพลันโดยที่ท่านตั้งตัวไม่ไหว อุบัติ เกิดขึ้นเหตุคือเหตุการณ์ผลของมันคืออะไร อุบัติเหตุ เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะครับ ดูแลตัวเองรักษาตัวเอง ดูแลคนที่รักแล้วก็ อย่าลืมใส่ใจกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้ มีพลังบารมี จากศีลธรรม จากบุญจากทานที่ท่านได้สร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทานถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระเนี่ยถือเป็นศีลบารมีหมด นะครับ ก็ขอให้ศีลบารมีนี้คุ้มครองท่านให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยให้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งการแจ้งเตือนขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ